ท่านก้มลงล้วงหยิบสายมงคลจากคอเศรษฐี ท่านเก็บสายมงคลแล้วหันหลังกลับเดินลงเรือนทันทีพวกลูกหลานที่เห็นก็ได้แต่ก้มกราบไหว้ด้วยน้ำตาและรู้ความผิดของตนเอง เมื่อท่านลงเรือนไปไม่นานก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของลูกหลานเศรษฐีดังตามหลังมา วิชาหัวใจพระยมกับคนโกงความตายหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม เรื่องราวนี้เกิดขึ้นราวปีพ.ศ. 2533 จากคำบอกเล่าของคุณปู่ชัยไซอนุกูลช่วงเวลาที่ท่านเล่าเรื่องนี้ท่านมีอายุได้ราว90 ปีเศษ วิชาหัวใจพระยมกับคนโกงความตายหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมมนต์ขลังของเมืองแม่กลอง เป็นวิชาที่สามารถต่อรองกับความตายได้ คำว่าต่อรองนั้นไม่ใช่ห้ามตายไม่ให้เกิดขึ้นแต่เป็นการยืดเวลาของความตายออกไป ปู่ใช้เป็นคนค่อนข้างไปทางนักเลงไม่ยอมคนเป็นคนใจถึงมีเพื่อนฝูงมากชอบเรื่องคาถาอาคมและของขลังพอสมควร ซึ่งในแถบแม่กลองบางนกแขวกดำเนินบางแพไปจรดเมืองเพชรไม่มีใครไม่รู้จักชื่อเสียงของหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม เพราะท่านเก่งทั้งเหนียวคงกระพันเมตตามหานิยมศิษย์ท่านมีมากมายซึ่งภายหลังล้วนเป็นยอดคณาจารย์ทั้งสิ้น เรื่องอิทธิคุณของหลวงพ่อคงนั้นมีมากเพราะท่านชอบเสาะแสวงหาครูดีทั้งออกเดินธุดงค์ไปศึกษาวิชาตามสำนักต่างๆจะกล่าวถึงวิชาหนึ่งที่หลวงพ่อคงท่านทำได้ขลังและเด็ดขาดมากก็คือวิชามงคลสวมคอคนป่วย หลายท่านคงว่ามงคลแบบนี้ก็ไม่เห็นแปลกเพราะพระเกจิอาจารย์ทั่วไปก็ทำกันได้ แต่มงคลของหลวงพ่อคงที่นำมาเล่านี้ท่านจะเสกทำเฉพาะเมื่อผู้ที่มาขอเท่านั้นคนป่วยที่จะสวมมงคลของท่านจะเป็นเฉพาะผู้ป่วยอาการหนักใกล้ตายทั้งหมด วิชาเสกมงคลของหลวงพ่อคงนี้เรียกว่าวิชาหัวใจพระยมอันหมายถึงหัวใจของพระยายมราชนั่นเอง วิชานี้ไม่ทราบว่าท่านเรียนมาจากสำนักใดแต่ที่รู้ชัดเห็นผลเด็ดขาดว่าหากศิษย์หรือชาวบ้านละแวกวัดมีผู้ป่วยใกล้ตายหรือบรรพบุรุษซึ่งนอนป่วยรอการมาของลูกหลานให้พร้อมหน้าพร้อมตารอลูกที่มาจากต่างจังหวัดและได้เห็นหน้ากันเป็นครั้งสุดท้าย บ้านใดมีผู้ป่วยในกรณีนี้ที่กล่าวมาลูกหลานก็จะมาขอมงคลจากหลวงพ่อคง ซึ่งมงคลที่ว่านี้หลวงพ่อคงท่านจะไม่ทำพร่ำเพรื่อท่านจะถามถึงเหตุผลกับผู้ที่มาขอ ทั้งถามอาการของคนป่วย วันเดือนปีเกิดของผู้ป่วยนั้นก่อน ท่านจะคำนวณตรวจดูว่าเห็นสมควรช่วยหรือไม่ หากรายใดหลวงพ่อคงท่านทำมงคลให้ไปสวมคอ มันก็น่าแปลกที่คนป่วยรายนั้นจะมีอาการทรงตัวอยู่ได้ จนลูกหลานมาพร้อมหน้าทำการสั่งเสียจนครบถ้วนทุกรายแล้วค่อยตาย สำหรับมงคลสวมคอผู้ป่วยนี้ หลวงพ่อคงท่านสั่งกำชับว่า เมื่อผู้ป่วยได้ทำในสิ่งที่ปรารถนาครั้งสุดท้ายสมใจแล้ว ลูกหลานต้องถอดสายมงคลนี้ออกมาทันที แล้วนำมาคืนหลวงพ่อคงท่าน เพื่อวิญญาณจะได้ออกจากร่างเป็นไปตามกฎแห่งกรรม ซึ่งทุกรายก็ปฏิบัติตามคำสั่งของท่านอย่างเคร่งครัด มีเรื่องเล่าว่า มีเศรษฐีรายหนึ่งเป็นผู้ที่มีสมบัติและลูกหลานมาก เมื่อล้มป่วยใกล้ตาย ลูกหลานยังคงมาไม่ครบ ผู้ป่วยมีความห่วงใยที่ตนยังไม่ได้จัดการเรื่องสมบัติ ทั้งลูกหลานหลายคนก็ไปทำการค้าขายต่างเมืองต่างจังหวัด ลูกหลานปรึกษากันแล้วจึงมาขอความช่วยเหลือจากหลวงพ่อคง ซึ่งท่านก็เมตตาทำมงคลสวมคอไปให้ ต่อมาเมื่อเศรษฐีสั่งเสียลูกหลานครบถ้วนดีแล้ว พวกลูกหลานเกิดความอาลัยไม่ยอมถอดมงคลที่สวมคอออก เศรษฐีซึ่งป่วยนอนอยู่มีอาการแต่ทรุดลงเรื่อยๆ ดูแล้วยังไม่น่ารอด แต่ก็แปลกที่คนป่วยนั้นยังนอนนิ่งมาได้หลายวันไม่ยอมขาดใจ ส่วนร่างกายก็ซูบผอมจนเหลือแต่โครงกระดูก ใบหน้าตอบลูกตาโบดูแล้วน่าสมเพชและเวทนายิ่งนัก เวลาผ่านไปหลายวัน หลวงพ่อท่านไม่เห็นมีใครนำมงคลมาคืน จนคืนหนึ่ง หลวงพ่อคงท่านเห็นมีชายนุ่งผ้าแดงมานั่งคุกเข่าพนมมือ ทั้งบอกเรื่องราวที่เขาไม่อาจนำดวงวิญญาณของเศรษฐีไปได้ เพราะท่านเสกมงคลสวมคอให้เศรษฐีผู้นี้อยู่ รุ่งเช้าหลวงพ่อคงท่านรีบไปที่บ้านเศรษฐีแล้วตรงขึ้นไปบนเรือน เข้าไปที่ห้องนอนของเศรษฐีซึ่งนอนป่วยอยู่ ร่างเศรษฐีทั้งผอมมีกลิ่นเหม็นคล้ายซากศพ แต่ยังมีลมหายใจซึ่งนอนอยู่เบื้องหน้า ท่านยืนสงบนิ่งคล้ายคนแผ่เมตตา แล้วจึงก้มลงหยิบสายมงคลจากคอเศรษฐี ท่านเก็บสายมงคลแล้วก็หันหลังกลับเดินลงเรือนทันที พวกลูกหลานที่เห็นก็ได้แต่ก้มกราบไหว้ด้วยน้ำตาและรู้ว่าตัวเองผิด เมื่อท่านลงเรือนแล้วก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของเหล่าลูกหลานเศรษฐีดังตามหลังมา คือบัดนี้ท่านเศรษฐีได้สิ้นใจลงแล้วตามกฎแห่งธรรมชาติ นับแต่นั้นมาหลวงพ่อคงท่านไม่ยอมทำมงคลสมคอชนิดไหนให้ใครอีก และไม่เคยปรากฏในยุคต่อมาว่ามีศิษย์ของท่านรูปใดได้สืบทอดวิชานี้ กฎแห่งกรรมกฎของธรรมชาติไม่มีผู้ใดฝืนไปได้แม้นอาคมเข้มข้นเข้มขลังก็ไม่อาจฝืนกฎนี้ได้ ดังท่านเศรษฐีผู้มีเงินมีทองมากมายก็ไม่อาจนำสิ่งของติดตัวไปได้สมบัติที่หามาทั้งชีวิตสุดท้ายยังนำมาซึ่งทุกข์เป็นภาระและความทุกข์ทรมานแก่ตนในวาระสุดท้ายอีก ในความเป็นจริงสิ่งที่จะติดตัวเราไปด้วยก็คือบุญกับบาปเพียงเท่านั้นที่จะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ หลวงพ่อคงธรรมโชโตท่านเกิดเมื่อวันที่3 เมษายน พ.ศ. 2407 ณ ตำบลบางสำโรง อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม โยมบิดาชื่อเกตโยมมารดาชื่อนางทองอยู่นามสกุลเดิมของท่านก็คือจันประเสริฐ เล่ากันว่าท่านเกิดในเรือนแพ ซึ่งเรือนหลังนี้มีอาถรรพ์คือถ้าใครถือกำเนิดในห้องเล็กใต้ถุนเรือนจะต้องเป็นผู้ชายและครองเพศเป็นพระตลอดชีวิต ซึ่งหลวงพ่อทิมวัดเหมืองใหม่ก็เกิดในเรือนนี้เช่นเดียวกัน ก่อนหน้าหลวงพ่อทิมก็มีคนเกิดในเรือนดังนี้ซึ่งดำรงอยู่ในเพศสมณะตลอดชีวิตเช่นเดียวกัน ต่อมาโยมบิดามารดาของหลวงพ่อคงได้ซื้อเรือนนี้มาอีกทอดหนึ่ง พอท่านได้อายุ12 ปีท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรเพื่อเล่าเรียนอักษรไทยและขอม ต่อมาเมื่อมีอายุได้19 ปีท่านได้ลาสิกขาบทเพื่อไปช่วยบิดามารดาของท่านประกอบอาชีพครั้นเมื่อมีอายุครบ20 ปีโดยบริบูรณ์ท่านได้อุปสมบทณวัดเหมืองใหม่เมื่อวันศุกร์ขึ้น6 ค่ำเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2427 โดยมีพระอาจารย์ด้วงเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาทางธรรมว่าธรรมโชโตซึ่งแปลว่าผู้รุ่งเรืองในธรรม เมื่ออุปสมบทแล้วท่านได้ศึกษาคัมภีร์มนต์กระจายซึ่งเป็นตำราเรียนวิชาบาลีไวยากรณ์ในสมัยโบราณมีความลึกซึ้งมากเต็มไปด้วยสูตรสนธิต่างๆหลวงพ่อคงท่านศึกษาพระคัมภีร์นี้กับพระอาจารย์นกซึ่งเป็นอุบาสกในละแวกนั้นเป็นเวลา13 ปี จนมีความคล่องแคล่วสามารถแปลธรรมบทตลอดจนคัมภีร์ต่างๆได้ นอกจากนี้หลวงพ่อคงท่านยังสนใจการศึกษาพระเวทวิทยาคมโดยท่านได้ศึกษากับปรมาจารย์ชื่อดัง เริ่มแรกท่านได้ศึกษาคัมภีร์นี้กับพระอาจารย์ด้วงซึ่งท่านเชี่ยวชาญการลบผงวิเศษ ท่านได้เล่าเรียนกับหลวงพ่อตาดวัดบางบันทอง ในยุคนั้นไม่มีใครไม่รู้จักหลวงพ่อตาดเพราะท่านเป็นพระเถระผู้ที่มีวิชาอาคมอันแก่กล้า ว่ากันว่าวิชาของท่านสามารถเป่าศีรษะทะลุถึงกระดานนั่งได้ วิชานี้หลวงพ่อทองสุขก็ได้ไปร่ำเรียนมา หลวงพ่อคงยังได้ไปศึกษากับหลวงพ่อรุนวัดช้างเผือกผู้เชี่ยวชาญในพระกรรมฐาน พระสมัยก่อนเวลาที่ใครจะออกเดินธุดงค์ต้องไปขอให้หลวงพ่อคุมให้ ในพรรษาที่ 19 ท่านอาพาธจึงได้หยุดพักไปเล่าเรียน แต่ท่านหันมาสอนสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานให้กับลูกศิษย์ลูกหาเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้หลวงพ่อคงท่านยังเอาใจใส่ในการก่อสร้างเสนาสนะ เนื่องจากหลวงพ่อมีฝีมือในการช่าง หลวงพ่อได้ซ่อมแซมหอไตรที่มีสภาพชำรุดทรุดโทรมให้มีสภาพดีขึ้น นอกจากนั้นท่านได้สร้างปั้นพระป่าเลไลด้วยฝีมือของท่านเอง ในพรรษาที่ 21 ชาวบ้านได้อาราธนาหลวงพ่อคงให้ไปรักษาการเจ้าอาวาสวัดบางกะพ้อม ซึ่งในขณะนั้นในวัดบางกะพ้อมไม่มีวัดปกครอง และวัดอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรม หลวงพ่อท่านก็ตกลงรับคำอาราธนา หลวงพ่อคงธรรมโชโต ท่านได้อาพาธด้วยโรคชรา เนื่องจากว่าท่านมีงานหลายอย่างที่ต้องทำ เพราะเป็นกิจของสงฆ์ทั้งผลงานการสร้างพระพุทธรูป การสร้างวัตถุมงคล จึงทำให้ท่านไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนเลย จนภายหลังเป็นเจ้าอาวาสบริหารวัด รับภาระมากแล้ว ในเดือนที่ 4 ของทุกๆปี ท่านจะได้ไปปักกลดที่ป่าช้าข้างวัดราว1 เดือน เรียกกันว่าธุดงค์ข้างวัด โดยถือว่าเป็นการชำระจิตให้สะอาดหลังจากมายุ่งกับเรื่องทางโลกเกือบทั้งปี วันที่ 6 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2485 ขณะท่านนั่งร้านเพื่อตกแต่งพระประธานองค์ใหม่ เมื่อท่านสวมพระเกศพระประธานเสร็จ ท่านก็เกิดเป็นลม แต่ก็มีสติดี เอามือประสานในท่านั่งสมาธิ จนหมดลมถึงแก่มรณภาพในอาการอันสงบ สมกับเป็นพระผู้ฝึกจิตมาดีแล้ว ศิษย์เห็นท่านนั่งอยู่นาน จึงประคองร่างลงมาจึงรู้ว่าท่านมรณภาพแล้ว รวมอายุได้ 78 ปี 58 พรรษา นี่คือเรื่องเล่าตำนานขลัง หลวงพ่อคง วัดบางกะพ้อม